ไปดูปินตูกระบัน
เดิมทีเราจะทำเรือสำเภา
แล้วทำไมมาเลือกเป็นเรืองบประมาณใช้ประมาณเท่าไหร่ได้อย่างเลย3จังหวัดนี้มานี้หมดเลย
รายได้ให้กับชุมชน
อ๋อเพิ่ม
ของปีก่อนเราช่วย
ให้ลูกรู้ว่าที่นี่เขาทำอะไร
ตอนนี้กำลังจะถึงบ้านน้ำใสรถเยอะมากเลย จอดข้างในเลยใช่ไหม อัสสลามุอะลัยกุมตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนดันมุสลิมวิทยาตำบลลูโบยุไรอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีจะไปดูปินตูกระบันที่มัสยิดน้ำใสนักท่องเที่ยวที่มาชมปินตูกระบันมาจอดรถกันที่นี่เต็มไปเลยนะตามผมไปดูว่าปินตูกระบันนั้นเป็นอย่างไรบ้างตามไปดูกันเลยครับ นี่ด้านหน้าโรงเรียนทั้งมอเตอร์ไซค์รถกระบะนี่เยอะมากเลยแม่ค้าขายของก็เยอะ คนเยอะมากคนเยอะมาก นี่เรามาช่วงเย็นเลยนะคนยังเยอะอยู่ เดี๋ยวไปดูสองข้างทางนี่มีขายผลไม้ ขายน้ำ นี่คนปัตตานียะลานี่เขาเที่ยวชมปินตูกระบันนี่เนี่ย แม่ค้าขายขนมขายของหวานน้ำอะไรนี่เยอะแยะเลย นี่ชานมไข่มุกก็มี คนมาเที่ยวชมกันเยอะ นี่เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน อ๋อนี่โอ้โหเยอะมากเยอะมาก นี่บรรยากาศคนที่มาชมปินตูกระบัน ที่บ้านน้ำใส
Orang hok tak boleh naik lagi, hok tak ada buku ramai lagi, boleh naik buku ramai pula.
นู่น น่าจะเป็น ที่นั่ง
Lepas tu sikit lagi dah, takut-takut tak tahu. Dah jadi pintu gerbang kita nama Sri Angga. Perahu nama Petala Sakti Sri Wangsa.
อ๋อนี่ช่วงเย็นๆ5 โมงกว่าประมาณ5 โมงครึ่งคนเต็มไปหมดเลยที่หน้ามัสยิดนี่
Boleh kita tak siwi nak ramai sangat, dah kita naik buku ramai sudah dah kita turun, orang lain ramai lagi.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าปินตูกระบันและก็อยู่ที่หน้าเรือพระที่นั่งปีนี้ทำเป็นเรือนี่ชื่อว่าเรืออะไรมา
Petala Sakti Seri Wangsa
เปิดตลาดสักตีสรีวังสานี่แปลว่าเรือพระที่นั่งเฉพาะ
แปลว่าที่นั่งเฉพาะ ผู้ที่สูงศักดิ์
อ๋อผู้ที่สูงสักอ๋อ
ก็ประมาณ นั้นแหละเป็นเรือของรายยริง
เปิด ยะริงยะริงอ๋อ
ยะริงตรงนี้มันเป็นศาลาของบรูไนมาเพิ่มเติมตรง
อ๋อ พระที่นั่ง
พระที่นั่ง
โอเคโอเค
แต่มันเป็นรูปทรงของบรูไน
บรูไนอ๋อทำไมถึงมาทำเป็นเรือพระที่นั่ง
คือเราอยู่ริมคลองไง
อ๋อเราอยู่ในคลอง
เราอยู่ริมคลองและเดิมทีเราจะทำเป็นเรือสำเภา3ชั้น มันจะมีพิพิธภัณฑ์อยู่
อ๋อพิพิธภัณฑ์
และทีนี้คุยไปคุยมาก็เขาบอกว่า น้ำใสนี่มีประวัติศาสตร์อยู่
อ๋อ
คือรายโย ยะริง มาสถาปนาที่น้ำใส
อ๋อ
ที่โตดาตู
ตัวดาตูอ๋อ
ทุกๆพระองค์จะมีสถานที่สถาปนาก่อนจะเป็นพระราชา
อ๋อก่อนจะเป็นพระราชาต้องมีสถานที่สถาปนาก่อน คือสถานที่แต่งตั้งก่อนแล้วใช่ไหม
สถานที่แต่งตั้ง
<laughs> แล้วทำไมมาเลือกเป็นเรือ
รายโยเขามากับเรือไง
อ๋อเขามากับเรือ
มากับเรือมาน้ำใสมากับเรือ
รายโยเวลาที่จะมาแต่งตั้งที่นี่เขานั่งเรือมา
เขานั่งเรือ
นี่ลองพาเดินชมเรือหน่อยนี่ว่าตรงไหนมันเป็นยังไงอันนี้อะไร
อันนี้ เป็นภาษามาลายูไง Iman tanpa ilmu kebajikan ประมาณนั้นเลยเป็นปะปะตะเป็นกลอน
กลอน
เป็นกลอน
แล้วแปลว่าไง
อีมาน
อีมาน
ที่ไม่มี
ที่ไม่มีความรู้
ที่ไม่มีความรู้
ปีนี้ทำกันนานแค่ไหนนี่
ทำประมาณ2 เดือน
2 เดือนโอ้ก่อนปซอีก
ก่อนปซ
แกะสลักอะไรนี่แกะกันยังไงนี่
แกะกับมือ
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 อ๋อ
ปมูดอที่นี่
ปมูดอ
มันจะมีเฉพาะทีมงาน
ทีม
จะแต่งตั้งเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็ เฉพาะโครงสร้าง เราจะมีหัวหน้าทีมโครงสร้าง แล้วก็ไม้เราจะมี
อ๋อนี่ไม้ก็หามาเอง
หามาเอง
อ๋อเป็นไม้สดๆเลย
ไม้สดๆเลย
อ๋อแล้วก็มาทำปมูดอมาทำอ๋อเดี๋ยวไปพาไปชมตรงไหนเจแนะนำอะไรจุดเด่นมันตรงไหนเรือนี่ไปซีดีเขาจะพาไปดูที่หัวเรือนะ นี่เป็นผลงานของ คนหนุ่มที่นี่นะเดี๋ยวไปดู
มาแล้ว
ไป ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรนี่
ตรงนี้เป็นหัว
เป็นหัว
ของเดิมมันจะเป็นรูปนก
อ๋อรูปนก
รูปนก เขาเรียกว่านกอะไรผมก็ไม่ทราบแต่เป็นหัวนก มันนกอะไรนกกระยางประมาณนั้นแหละ
นี่เป็นหัวนกปากนก
นี่ถ้าเราทำเป็นนกมันจะเป็นรูปปั้น
อ๋อใช่ใช่เลยก็ทำไปเป็นอย่างนี้
เป็นแบบนี้มันจะไม่รู้ว่าตัวอะไร
ใช่
แต่เราเอา
จินตนาการเรารู้ใช่ไหม
เราหัวกรีด
อ๋อนี่เป็นหัวกรีด
หัวกรีด
อ๋อนี่เป็นหัวกรีด
เอกลักษณ์เฉพาะมาลายู
นี่เป็นหัวกริดเขาบอกเป็นหัวเป็นด้ามกริด
เป็นด้ามกริด
ด้ามกริดนี่คือตามันอยู่ในนี้แต่ตรงนี้ด้ามที่ถือมันอ๋อ
เราแปลง
แล้วตรงนู้นมันมีโดมอยู่ด้วยนั่นโดม
ใช่โดม
โดมนั่นคืออะไรครับ
โดมมันจะเป็นโดมของศาลา พระที่นั่ง
อ๋อศาลาพระที่นั่งตรงนี้เป็นหลังคาข้างๆนี่ตรงกลางมีโดม
ตรงกลางมีโดมของบรูไน
อ๋อโอเคคนที่ทำในปีนี้ทั้งหมดกี่คนได้กว่าเรือลำนี้จะเสร็จ
ประมาณ100 กว่าคน
ประมาณ100 กว่าคนทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ผู้หญิงมีด้วยไหม
มีก็มาให้กำลังใจผู้หญิง
มาให้กำลังใจแล้วกินข้าว
ผู้หญิงก็มาทำปูมุดีก็มาทำไอ้
พวกผ้าม่าน
ผ้าม่าน
อ๋อ กี่คนได้ทั้งหมดทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ก็100 กว่าคนเต็ม
100 กว่า
ตรงนี้มันเต็มเลย
กินข้าวซาโฮดกันตรงนี้เลย
กินข้าวซาโฮดตรงนี้
หมดเงินไปหลายตังค์มีหน่วยงานราชการเขามาสนับสนุนงบประมาณบ้างไหม
ไม่มี
แล้วเขา มาแอบส่องดูว่าพวกนี้ทำอะไรกันมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีถ้าเขามาเราไม่รู้ก็ แต่ที่รู้ก็ไม่มี
เดี๋ยวโอ้นี่มันเป็นเรือพายนะนี่ไม้พายอ่ะนี่ไม้พายใช่ไหม
นี่ไม้พาย
อ๋อนี่อ่ะ
อ๋อเป็นปืนใหญ่
ไหนปืนใหญ่
เนี่ยปืนใหญ่
อ๋อเนี่ย
นี่มันจะเป็นปืนใหญ่สองข้างเลย
อ๋อสองข้าง
มันจะอยู่ฝั่งโน้นนะ
อ๋อนี่เป็นปืนใหญ่ใช่ไหมอ๋อมันหมุนได้ด้วย
หมุนได้
อ๋อตั้งองศายิงได้เลย <laughs> เนี่ยมีสองแคมเรือนี่ก็มีปืนใหญ่ พาขึ้นไปชมบนเรือแล้วว่าแนะนำว่าตรงไหนมันเป็นอะไรอย่างไร
ได้ ครับผม
อ๋อนี่คนลงมาจากเรือนะคนเต็มเรือเลยนี่ ถ้าเป็นเรือจริงๆคนจะวิ่งไม่ไหวเลยคนเยอะเกิน รับน้ำหนักไม่ไหว นู่นดูบรรยากาศคนนี่เยอะมากเลย นี่บนหลังคาบนนี้จะเป็นอายัตกุรซีนะ นี่ อายัตกุรซีเป็นอายัตส่วนหนึ่งที่สำคัญที่มีอยู่ในอัลกุรอาน นี่ตรงนี้เป็น
เป็นพระที่นั่ง
พระที่นั่งพระที่นั่ง อ๋อตรงนี้มีเก้าอี้พระที่นั่งด้วยอ๋อ
ได้ ครับผม
นั่งได้กี่คนละบนเก้าอี้บนที่พระที่นั่งนี้ปกตินะ
มันจะมีพระราชา
พระราชา
แล้วก็ เขาเรียกสมุน
สมุน
แล้วก็
สมุนยืน
มันจะมีทหาร
ทหาร
รักษาพระองค์
รักษาพระองค์ใช่ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอคนที่ถือพานถืออะไรนั้น
ไม่รู้นะไม่รู้นะคนถือพานก็แล้วกัน
<laughs> มันจะมีหลายคนอยู่ มีทั้งหมากพลู แล้วก็ข้าวเหนียว
อ๋อ ว่าเวลาเขาทำพิธีเลยใช่ไหม
เขาทำพิธี แล้วก็ อะไรเขาเรียกว่า มันเป็นหม้อ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ดอกไม้เงินไม้ทอง
ก็มาแต่งตั้งที่นี่แต่งตั้งที่นี่แล้วก็กลับไปเมืองยะริง
ครับผม ครับ กลับไปเมืองยะริง
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ก่อนจะลงเรือก็จะมีการแสดง
ก่อนจะ
اللهم صل على سيدنا محمد.
ตรงนู้นที่หางเรือนู้นทำเป็นรูปอะไรบ้าง
เป็นหางเลยจะเป็นหางประมาณหางมังกรไง
หางมังกรอ๋อหน้านกหางมังกรบังมิสวารีนี่เป็นอะไรอยู่ที่นี่
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของปมูดอ
ปมูดอทั้งหมดมีเท่าไหร่
หลายสิบคน
งบประมาณที่ทำครั้งนี้นี่ใช้ประมาณเท่าไหร่ได้ทั้งกับข้าวอาหารทุกอย่างเลย
ประมาณ 80,000
ประมาณ 80,000 นี่เอามาจากไหนบ้าง
เงิน 80,000 นี่เอามาจากเขาบริจาคมาปีที่แล้วส่วนหนึ่ง
อ๋อเงินบริจาคปีที่แล้วก็เอามาทำนี้ต่อแล้วสำหรับของเงินบริจาคปีนี้ก็ไปทำปีหน้าต่อ
ปีหน้าต่อ
ปีหน้านี่คิดว่าจะทำอะไรให้เด็ดกว่านี้มันต้องดีกว่านี้ปีหน้าเนี่ย
<laughs> ยังไม่มีไอเดีย
โอ้นี่คนมากภูมิใจไหมภูมิใจไหมเห็นคนพี่น้องหลั่งไหลมาเยอะนี่
ก็ภูมิใจนะก็ กับการที่เราเหน็ดเหนื่อยมาตั้ง2 เดือนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ใช่ใช่ใช่
กลางวันเราทำงาน
นี่ ดูเห็นภาพฝูงชนหลั่งไหลมานี่ ผมคิดว่าวันนี้ตั้งแต่เช้ามาเป็นหมื่นเลยนะ3 จังหวัดนี้มานี่หมดเลย
คือวันนี้เขามารอตั้งแต่6 โมงเช้าเพื่อจะดูพิธีการ
โอ้ บางก็สาธิตว่าเวลาฝีพายนี่เขาจะนั่ง นี่เป็นที่นั่งของฝีพายทั้งหมด ส่งเสียงเฮด้วยใช่ไหมเฮ้ บางได้ถามไหมว่าคนที่มานี่มาจากที่ไหนมากที่สุด
มาหลากหลาย
นราธิวาสมาไหม
นราธิวาสมา
ปัตตานีนี่มาอยู่แล้วยะลาก็มา
ยะลาก็มา
สงขลาสตูลอะไรมาไหม
เมื่อวานจะมีสบาย้อย
อ๋อสบาย้อยโอ้เทพาอ๋อสตูลนี่มีไหมบ้าง
ยังไม่เจอนะวันนี้
บังดูคนนี่ดูไปทางนู้นนะแต่กี้ผมไปจอดรถที่สนามโรงเรียนเต็มเลยนะ
เขาว่า
ดูไปทางนู้นโอ้เต็มหมดแล้วอ๋ออันนี้ของปีที่แล้วใช่ไหมบ้างปิตูกระบันปีที่แล้วนะแต่สำหรับของปีนี้ก็เป็นเรือพระที่นั่งนี่เป็นของบรูไนครับผมครับผมเอาการทำเรือพระที่นั่งก็ดีปิตูกระบันก็ดีได้อะไรบ้าง
นี่ หนึ่งคือความสามัคคีในชุมชน
ความสามัคคีในส่วนใหญ่เขาละหมาดกันไหม
ละหมาด
เต็มมัสยิดเลยไหม
เต็มมัสยิดเลย
โอ้โหนี่แล้วนอกจากนี้ได้อะไรอีก
ก็สองคือคนจากข้างนอกรู้จักเรา
อ๋อคนข้างนอกนี่ได้รู้จักเรา
เราได้รู้จักทุกวันนี้เราไปที่ไหนถ้าบอกว่าน้ำใสปิตูกระบันเขาจะรู้จัก
โอ้เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ครับเนี่ย
คือเพิ่มงานให้กับคนในชุมชนอย่างเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วคนจากโกตามาหาช่างทำบ้านไม้จะทรงเอาทรงแบบนี้
โอ้นั่นแหละ
ผม
โอ้
จะเอาทรงแบบนี้
นี่เป็นสิ่งที่เราได้โดยตักดีรอัลลอฮ์เลย
ใช่ครับ
เราไม่ได้
คือเราเป็นช่างอยู่แล้วไงช่างก่อสร้างอยู่แล้ว
โอเค
แต่พอเขามาดูตรงนี้เขาอยากได้แบบของเราแล้วเขาจะให้เราไปทำแล้วตอนนี้ผมกำลังสร้างอยู่ที่โกตา
โกตาบารู
ทางขึ้นกาลอ
อ๋อทางขึ้นกาลอที่รามันนะใช่ไหมโอเคโอเค
แล้วก็ปีที่แล้วเราต้อนรับเด็กกำพร้าจาก3 จังหวัด300 กว่า
เอามาเลี้ยงอาหารที่นี่
มาเลี้ยงอาหารแล้วก็มาเลเซีย
อ๋อ
เขากุรบานที่นี่
กุรบานมาให้กี่ตัวบางกี่ตัว
15 ตัว
ปีนี้คาดว่ามีอีกไหม
ปีที่แล้วเขาบอกว่าปีนี้เขาจะให้20 ตัว
โอ้ปีนี้นะ
ปีนี้
โอ้มาชาอัลลอฮ์
เขายังไม่ได้ติดต่อมา
อินชาอัลลอฮ์ถ้ามีโอกาสผมจะมาด้วย
ถ้ามีโอกาสก็จะประมาณนั้นเลย
มาเลเซียนี่มาบ้างไหมคนมาเลเซียวันนี้
มาเลเซียนี่ยังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึงแต่มานะคิดว่าน่าจะมานะ
ส่งข่าวมาแล้วว่าจะมาผมว่าได้หลายๆอย่างหลายอย่างมากที่เราได้ตรงนี้คือสิ่งที่เราเห็นณทุกวันนี้คือเศรษฐกิจในชุมชน
เศรษฐกิจในชุมชนใช่ผมมาสองข้างทางนี่เต็มเลยดูร่มก็รู้แล้วว่ามันมีอะไรข้างๆทางแสดงว่าเงินนี่สะพัดอยู่ที่นี่ตอนนี้
คือณวันนี้คนน้ำใสเปิดร้านค้าตรงนี้50 ร้าน
นั่นน่ะในบริเวณนี้เลยใช่ไหม
คนน้ำใสเฉพาะคนที่นี่นะ
เฉพาะคนที่นี่
ผมรู้ผมเป็นคนดูแลร้าน
โอ้ รู้เลยรู้เลยต่อไปก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐกิจเลย
คือถ้าเราทำเป็นอะไรเขาเรียกว่าของกลางมันทำได้
ใช่ใช่
แต่เงินมันไม่สะพัด เราเลย บอก pemuda ว่า เราต้องให้ชุมชนคนในชุมชน เราพึ่งชุมชนชุมชนต้องพึ่งเรา
ใช่ใช่
วันนี้ชุมชนพึ่งเราก่อนหน้านี้เราพึ่งคนในชุมชน
ใช่
นี่เราให้เราทำมาหากิน
อ๋อดีดีดี
ก็ได้หลายบาท
แนวความคิดดีนอกจากหนึ่งได้ความร่วมมือสองทำให้คนรู้จักบ้านเรามากขึ้นสามพอคนรู้จักแล้วสร้างงานให้กับคนในชุมชนด้วยแล้วทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจการกระจายรายได้ในหมู่บ้านนี่ทั่วถึงมากนี่50 ร้านนี่ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยไม่น้อย
ไม่น้อย
ไม่น้อยบางร้านได้วันละหมื่น
แล้ว นั่นเหรอ โอ้มาชาอัลลอฮ์นี่เป็นงานที่เราไม่รู้
Pemudi ปีที่แล้ว7 วัน ได้70,000กำไร70,000
กำไรนะ
กำไร
ไม่ได้คิดทุน
ของ pemudi
โอ้
มันจะมีร้านอยู่
อ๋อนี่ เพราะมีร้านอยู่สองข้างทางในทางนู้นก็มีเดี๋ยวให้ดูนู่นทางนู้นก็มีร้าน แล้วก็ ทางนี้ก็มีร้าน ตรงนี้เป็น ที่สนามโรงเรียนดารุนมุสลิมวิทยานะ
ใช่ครับ
รถเต็มเลยนะ รถเต็มเลยมากรถมากเลยวันนี้ผมเข้าไปดูโอ้โหชื่นใจแทนบังเลย มีอะไรจะฝากถึงไอ้คนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้มั่ง
ก็เชิญชวนนะครับเชิญชวนทุกคน ที่กำลังจะเข้ามาใน จะมารู้จักน้ำใสแล้วก็มีอะไรที่จะ ให้ผมปรึกษาหารือกันแลกเปลี่ยนความคิดเชิญครับ คือเรามีทีมงานมี pemuda ที่เข้มแข็งณทุกวันนี้แล้วว่าเราคิดว่าเข้มส่วนหนึ่งเข้มแข็งนะ แล้วก็เราจะพัฒนาหมู่บ้านต่อไป แล้วก็ฝากให้คนที่มาเที่ยวบ้านน้ำใส นักท่องเที่ยวทุกคน นะครับมีประการใดผิดพลาดในการบริการของเราขอมาอัพณที่นี่ด้วย
ทุกคนคงมาให้อยู่แล้วมาเห็นตรงนี้ก็ประทับใจแล้วบางขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่ตู้บริจาคนี่ตู้บริจาค เรียกมาจากไหนนี่
มาจาก เกาะบาตอยะรัง
ยะรังมาแล้วประทับใจอะไรบ้างไหม
โอ้สวยมากเลยประทับใจหมดเลย
ประทับใจหมดเลย
ครับ เป็นศิลปะ
อ๋อศิลปะ
สวยด้วย ก็ไปทำตามได้
มาจากไหนดิ
วิ่งม่วงหวาน
อ๋อม่วงหวานอ๋อ มายอนี่เลยใช่ไหมไปทำที่บ้านตัวเองด้วยไหม
อินชาอัลลอฮ์
คิดว่าทำได้ไหมสิ่งที่ประทับใจชอบที่สุด
ดีใจ
ดีใจ เห็นอะไร
เห็นเรือ
ไฟซอนบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่จาระบองครับผม
อ๋อ มาที่นี่ประทับใจอะไรมากที่สุด
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ สวยครับดีใจมากๆเลย
สลามอะลัยกุม ก็ได้แนวคิดมาจากไหนที่สร้างเป็นเรือ
อ๋อสมัยก่อน เคยมีเจ้าเมืองยะริง
เจ้าเมืองยะริงครับ
เคยมา ทำพิธีก่อน จะเป็นเจ้าเมืองต้องมาทำพิธีที่ หลังคลองหลังหมู่บ้าน
อ๋อที่คลองหลังหมู่บ้านชื่อคลองอะไรครับ
โตดาตูสุไงโตดาตู
อ๋อสุไงโตดาตู
มีศาลา
มีศาลา
โตดาตู
อ๋อมาทำอะไรที่นั่น
มาทำพิธีเหมือนทำพิธีจะสถาปนาเป็นเจ้าเมือง
เป็นเจ้าเมืองอ๋อก่อนที่จะสถาปนาเป็นเจ้าเมืองต้องมาทำพิธีตรงนี้ก่อน มันเกี่ยวข้องกับอะไรกับเรือ
ต้องใช้เรือ
อ๋อเขามากับเรือ
ครับครับ
อ๋อเพื่อมาจากยะริงมาจากเมืองยะริงเพื่อที่จะมาสถาปนาตัวเองที่สุไงโตดาตูอ๋อ พอแต่งตั้งเสร็จก็ นั่งเรือกลับไป
ครับ
อ๋อแล้วก็เอาแนวคิดนั้นมา
มา
ก็สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ของยะริงด้วยแล้วก็เกี่ยวข้องกับที่นี่ด้วย
ครับ
ภูมิใจไหมที่ได้ทำอันนี้เสร็จขึ้นมา
ภูมิใจมากไม่ใช่ผมคนเดียวที่ภูมิใจ
ใช่ใช่
ชาวบ้านทุกคน
ถือว่าเป็นตัวแทนของคนที่มาร่วมมีส่วนร่วมทั้งหมด
ครับครับครับ
เหนื่อยยากไหมกว่าจะทำสำเร็จเนี่ย
เหนื่อยแต่เราแบ่งขั้นตอนได้ดี
อ๋อแบ่งงานกันได้ดี
แบ่งงานกันได้ดีช่างไม้ก็ทำไม้
มีช่างไม้ทั้งหมดกี่คน
ช่างถ้ารวมนี่เกือบร้อย
โอ้เกือบ100 คนแล้วมีช่างสีช่างแกะสลัก
ช่างแกะสลักช่างสีแบ่งหาง อีกช่าง
อ๋อนี่หางนี่เป็นรูปอะไรในหาง
ผมถ้าภาษาไทยไม่รู้เหมือนกันถ้าภาษามาลายูเรียก บาเก่าบาเก่า
บาเก่าบาเก่าอ๋อ
มันทำจาก นกที่กินปลาในทะเล
อ๋อ
บาเก่านี่เหมือนนกที่คอยาว
โอเคโอเคแล้วที่หัวมันเป็นหัวอะไรเนี่ย
หัวที่จริงถ้า ของเจ้าเมืองยะริง ใช้หัวนก
หัวนก
แต่เราไม่อยากให้เป็นสัตว์ก็เลยเอาหัวกริดมาแทน
เอากริดมาทำเป็นหัวนก
ครับครับ
โอเคโอเค ขอบคุณมากขอบคุณมาก เงินงบประมาณส่วนมากนี้เอามาจากไหนเนี่ย
งบประมาณมาจาก ประตูชัยของพี่ดีแล้ว
อ๋อประตูชัยที่เขาบริจาคนี้ใช่ไหม
ครับครับเข้าบริจาคนี่
พอปีหน้านี่เอาวันนั้นมาเป็นกองทุนในการทำต่อ มีกี่หน่วยงานเข้ามาช่วยบ้างมีหน่วยงานอะไรบ้าง
มี ส่วนมากจะเป็นประชาชนแต่หน่วยงานอบต.ทหารเนี่ยซื้อน้ำ
อ๋อซื้อน้ำอาหารการกินมาช่วยในตอนกลางคืน นี่ถามจริงๆก่อนที่จะทำนี้ตอนกลางคืนนี้ละหมาดตะเราะเวห์กันยัง
ละหมาดเรา
เยอะไหม คนละหมาดเยอะเยอะ
เราทำ4 ทุ่มขึ้นไป
หลังอิชานี่ก็ละหมาดตะเราะเวห์ก่อนเสร็จ4 ทุ่ม
ครับ
อ๋อตะเราะเวห์นี่อ่านเป็นยูซุเลยใช่ไหมอ่าน
ไม่
อ่านอายะลาซิม
ครับ
อ๋อใครที่เป็นอิหมัมตะเราะเวห์ที่มัสยิดเนี่ย
มีที่หมู่บ้านเรามีเสามีสามสุเหร่ามัสยิดใหญ่หนึ่ง
อ๋อมัสยิดที่นี่มัสยิดเนี่ย
ที่นี่มัสยิดใหญ่แล้วก็มีสุเหร่า วนเวียน มี จากวัยรุ่นบ้างคนแก่บ้างเปลี่ยน
ช่วยกันนะ
60 กว่าล็อก
อ๋อ 60 กว่าล็อก
หมู่บ้านได้ค้าขายครับ
แล้วล็อกนี่เก็บค่าล็อกเขาอีกไหม
เก็บครับ
เก็บล็อกละเท่าไหร่ครับ
200 ครับ
ล็อกละ 200 ล็อกหนึ่งกี่เมตรอ่ะ
4 หรือ
ล็อกหนึ่ง 4 เมตร
ไม่แน่ใจครับ
เป็น 200 ตลอดงานเลย ตลอด
ไม่
ต่อวัน
ต่อวัน
รายได้ทั้งหมดนั้นเอาไปทำอะไรต่อ รายได้ที่เก็บจากค่าร้านค่าอะไรเนี่ย
ของปีก่อนเราช่วยน้ำท่วม
อ๋อ นี่เงินนี่ได้ไปช่วยน้ำท่วมเด็กกำพร้าได้ด้วยโอ้
ครับหลายอย่าง
มาชาอัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์
เกี่ยวข้องกับหมู่บ้าน
เกี่ยวข้องกับหมู่บ้าน
ครับ ครับ
ดีมาก ดีมาก ดุอาให้ได้ทำต่อไปนะ
ครับ ครับ
แล้วอยากจะฝากถึงคนที่มาทั้งหมดจะฝากอะไรไปบ้าง
ฝากว่า terima kasih มากๆ ที่ได้มาเยี่ยมหมู่บ้านของเรา เมื่อก่อนถ้าพูดชื่อหมู่บ้านบ้านน้ำใสนี่คนไม่ค่อยกล้าจะมา แต่ตอนนี้รู้จักไปทั่วสามจังหวัดแล้ว
ขายดีไหม ขายดีไหม ปกติขายที่ไหน ปกติ
ขายที่นี่ค่ะ
ที่นี่อ่ะ อ๋อ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ดีที่คนอื่นๆ ได้มารู้จักพื้นที่ของเราด้วย
อ๋อ คนได้รู้จักบ้านเรา อ๋อ คนในหมู่บ้านหมดเลยที่มาขายนี่
คนนอกก็มีค่ะ
อ๋อ คนนอกก็มี อ๋อ ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
มาขายกี่วันแล้ว
2 วัน
ปกติขายที่ไหน
ขายที่บ้าน
ที่บ้าน ขายที่บ้านกับมาขายที่นี่ไหนดีกว่า
ขายที่นี่ดีกว่า
เขาเก็บค่าที่เท่าไหร่
ขายที่บ้าน 5 บาท ขายที่นี่ 6 บาท ได้กำไร 1 บาท
ได้กำไร 1 บาท แล้วก็ขายได้เยอะกว่าใช่ไหม
ใช่
ลูกชิ้น
มาล่า มาล่าค่ะ
มาล่า มาล่า นี่บ้านอยู่ที่ไหนนี่
บ้านอยู่นี่เองค่ะ
บ้านอยู่นี่ ปกติขายอยู่ที่ไหน หน้าโรงเรียน อ๋อ หน้าโรงเรียนบ้านน้ำใสตรงไหน หน้าโรงเรียน อ๋อ เนี่ย แล้วมาขายที่นี่ได้ดีไหม
ดีมากค่ะ
นี่ถามจริงๆ วันนี้นี่ได้เท่าไหร่
หมายถึงว่ายอดเหรอครับ
ยอดขายแต่ละวันได้ประมาณเท่าไหร่ โดยประมาณ
ไม่ได้นับ
โอ้
แต่ก็น่าจะหลายอยู่อะครับ
นับไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่ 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 อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
แสดงว่าเรือพระที่นั่งหรือปินตุกระบันนี่ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชนด้วยใช่ไหม อ๋อ ครับ ขอบคุณมาก ขอให้ขายดีนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขายดีไหมครับ
ขายดีค่ะ
อ๋อ ขายดี รู้สึกไงบ้างที่ก็มีการทำเรือพระที่นั่งขึ้นมาเนี่ย
ดี
ดี ดียังไง ดียังไง ทุกคนว่า
เพิ่มรายได้ ความสามัคคีของชุมชน
อ๋อ เห็นความสามัคคีของคนในชุมชน
ความยิ้มแย้มแจ่มใสของชุมชน แล้วก็เห็นเขามาเที่ยวในชุมชนเรา
คือทำให้คนได้รู้จัก
ใช่
บ้านน้ำใสมากขึ้น ขอบคุณมากครับ นี่ปกติขายอยู่ที่ไหน
ขายหน้าบ้าน
หน้าบ้านที่ไหน บ้านอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้ๆ นี่ไง แต่วันนี้มาขายที่นี่ได้ดีกว่าใช่ไหม
ได้ดีกว่า
ค่าที่นี่ก็เก็บแพงไหม
205
205 ถือว่าแพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพง อ๋อ ขายดีไหม เมื่อวานกับวันนี้ไหนขายดีกว่า
เมื่อวาน เมื่อวาน
เมื่อวานขายดีกว่า
เมื่อวานคนเยอะกว่า คนขายน้อย วันนี้คนขายเยอะ
อ๋อ ดีไหมที่มีรายการแบบนี้ขึ้นมา
ดี
ดีอย่างไรบ้าง
ก็ดีมีรายได้
อ๋อมีรายได้อ๋อยืนยันเลยว่ามีรายได้ รายได้ในชุมชน แล้วเราได้มีส่วนร่วมในการทำนี้บ้างไหม
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจอ๋อกำลังใจก็ดีเลย <laughs> อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่มาจากที่ไหน อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง นี่ค่าที่แพงไหม
ค่าที่ไม่แพง
ไม่แพงขายดีไหม
พออยู่ค่ะ
พออยู่ อ๋อแสดงว่า
ขายไหม
นี่ขายอยู่กี่วันนี่จนถึงระยองแน่แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปขายที่เดิม อ๋อ คิดว่าคุ้มไหมย้ายมาอยู่ขายตรงนี้นี่คุ้มอ่ะ ขายดีไหมเด้
ดีค่ะ
ขายดีอ่ะอ๋อนี่วันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่แล้ว
ได้อยู่
ได้อยู่ได้ครึ่งอ๋อจะหมดหรือยังนี่ของ พรุ่งนี้ต้องซื้อมาใหม่ ปกติขายอยู่ที่ไหน
ปกติไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายมาขายช่วงนี้อย่างเดียวอ๋อคุ้มไหม
ก็ได้
เป็นคนที่นี่หรือเปล่า
ค่ะ
ตอนที่เขาทำเรือพระที่นั่งเราได้มีโอกาสมามีส่วนร่วมเขาไหม
ไม่เพราะว่าหนูอยู่มาเล
อ๋ออ๋อครับครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอให้ขายได้ดีนะแต่ในฐานะที่คุณน้ำใสยังเป็นคนหนุ่มอยู่มีส่วนร่วมกับการสร้างเรือพระที่นั่งตรงนี้อย่างไรบ้าง
บริจาคไม้นะครับ
อ๋อบริจาคไม้
บริจาคไม้
อ๋อ นอกจากการบริจาคไม้แล้วเราได้ทำอย่างอื่นอีกไหม
นอกจากบริจาคไม้นี่ผมเป็นแอดมินเพจ
อ๋อ
เยาวชน
อ๋อกลุ่มเยาวชน
เยาวชนบ้านน้ำใส
อ๋อ
ได้โปรโมทให้โลกรู้ว่าที่นี่เขาทำอะไร
ใช่ใช่ดีมากดีมาก
มีอะไรบ้าง และจุดประสงค์ที่ทำเรือนี้ ทำเพื่ออะไร ครับ อย่าบอกว่า ทั้งหมดที่ทำเนี่ยคือมีประวัติความเป็นมาทั้งหมดนะครับ
มันมาอย่างไงบ้าง
ก็คือถ้าย้อนในอดีตใน ราชวงศ์ศรีวังษาของ อาณาจักรปัตตานีนะครับก็คือ ราชายีริงเนี่ยคือยะริงปัจจุบันเนี่ย คือการที่จะทำสถาปนาเป็นกษัตริย์เนี่ย เขาจะมาทำที่บ้านน้ำใสมาได้เรือแต่ถามว่าแม่น้ำปัจจุบันนี้มาสายไหนนะครับ ก็คือถ้าเรา มาจากบ้านน้ำใสคืออยากจะทราบดีว่าที่นี่เขาเรียกว่าโต๊ะดาตูนะครับ
โต๊ะดาตู
โต๊ะดาตู
โต๊ะดาตูนี่หมายถึง
โต๊ะดาตูนี่คือสถานที่ที่ทำพิธี
ที่มาทำพิธีนี่ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นลำคลองหรือเป็นอะไร
เป็นลำคลองครับ
อ๋อลำคลองลำคลองนี่ยังอยู่ไหม
อยู่ครับ
อ๋ออยู่ส่วนไหนของหมู่บ้านเนี่ย
ก็คือ จากมัสยิดนี่ประมาณ1 กิโลครับ
อ๋อไปจากมัสยิดนี่เข้าไปประมาณ1 กิโล
1 กิโล
ดีมากดีมาก
ครับ ส่วนแม่น้ำนี่ก็คือเชื่อมจากบ้านน้ำใส ไปเชื่อมมาโยไปเชื่อมยะริง
อ๋อ
ก็คือเชื่อมกับวังนะครับ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากเลยที่ให้ข้อมูลขายดีไหมครับ ขายมากี่วันแล้ว
เพิ่งขายวันนี้
คุ้มไหมที่เป็นคนที่นี่หรือเปล่า อ๋อตอนที่เขาสร้างเรือเราได้มีส่วนร่วมตรงไหนบ้าง
ทาสี
ทาสีอ๋อนี่คนที่นี่ ช่วยทำอะไรมั่งครับ เหมาะตอบได้ทุกคนเลย
มาช่วยทำอะไรนะ ขนมหวาน
ขนมหวานทำอาหารให้เขากิน ก่อนที่จะทำเรือสุวรรณหงส์เราได้ร่วมละหมาดตะเราะเวห์กันที่นี่ไหม
ค่ะ
โอ้ ดีมาก ดีมาก ขอบคุณมากนะครับ ขายอะไรครับเด็ก ขายอะไร
ขายไก่ค่ะ
ขายไก่ ขายดีไหม
ขายดี
เมื่อวานขายไหม
เมื่อวานขายค่ะ
ปกติขายอยู่ที่ไหนนี่
ไม่ได้ขาย
อ๋อ เพิ่งขาย ขายเฉพาะกิจงานนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
บ้านอยู่ที่นี่เปล่า
บ้านอยู่ที่นี่แหละ
อ๋อ ตอนที่เขาสร้างเรือสุวรรณหงส์เราได้มาช่วยทำอะไรบ้าง
ก็มี
ทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง
เอามาช่วยให้กำลังใจ
เอามาช่วยให้กำลังใจ อ๋อ ดีมาก ดีมาก
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณ ก๋วยเตี๋ยวผัด อัสสลามุอะลัยกุม นี่ขายดีไหม
ขายดี
เป็นคนที่ไหนครับนี่
เป็นคนที่นี่
เป็นคนที่น้ำใส ตอนที่เขาสร้างนี่เราได้มามีส่วนร่วมอะไรมั่ง มาช่วยทำอะไรมั่งครับ
ช่วยทำอะไรค่ะ สีเหลือง ผ้าม่าน
อ๋อ ทำผ้าม่าน อันนี้ประมูดีใช่ไหม แล้วเมาะล่ะ เมาะทำอะไรมั่ง ขายเฉพาะงานนี้ใช่ไหม ขอให้ขายได้เยอะๆ นะ อัสสลามุอะลัยกุม
เป็นคนบูกา
เป็นคนบูกา อ๋อ นี่เขาเก็บค่าที่ใช่ไหม
เก็บค่าที่
นี่ช่วงนี้เขาเก็บเท่าไหร่
200
200 แพงไหม
ถ้าขายได้ก็ไม่แพงนะ
อ๋อ นี่ขายได้ไหมล่ะ อ๋อ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ มาขายกี่วันแล้ว เมื่อวานมาไหม
เมื่อวานไม่มา มาวันนี้
อ๋อ แล้วมาวันนี้ ปกติขายอยู่ที่ไหนนะ
ปกติขายตามงานแต่ง
อ๋อ ตามงานแต่ง อันไหนขายดีกว่า งานนี้กับงานแต่ง
งานแต่งก็ดี อันนี้ก็ดี
อ๋อ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอขายได้เยอะนะ ขายอยู่กี่วันนี่จนเลิกงานเลยใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ลาก่อนน้ำใส